รักเสถียรความรักที่เสถียรเสถียรนั้นมีความหมายว่าความมั่นคงความมั่นคงดีในความรักนั้นแน่นอนว่าต้องเป็นความรักที่รักแล้วมีความสุขไม่ใช่รักแล้วเป็นทุกข์ในคำที่ว่าที่ใดมีรักที่นั้นมีทุกข์แต่รักแล้วเป็นสุขนี่แน่นอนว่าต้องเป็นความรักที่ไม่ใช่อกุศลต้องเป็นความรักที่เป็นกุศลพอรักแล้วเกิดความสงบเกิดความสุขในที่นี้คือความสงบสุขไม่ใช่สุขแบบดีใจ โสมนัสทั้งยิ้มทั้งหัวเราะอะไรนะเป็นความสุขสงบความเย็นใจความสบายใจไม่มีความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นจากความรักแน่นอนว่าความรักอย่างนี้จึงเป็นความรักที่เป็นกุศลจะเป็นอื่นไปไม่ได้เลยก็คือเมตตาดังนั้นเมตตาธรรมเป็นความรักที่เกิดขึ้นแบบมีความรู้ความเข้าใจไม่ใช่มีอคติอุเบกขาธรรมคือธรรมที่เป็นกลางไม่ลำเอียงด้วยอำนาจของความรักความโกรธความหลงความกลัวความรักที่ไม่มีอคติจึงเป็นความรักที่เสถียรนั่นเองความรักที่เสถียรนั้นเป็นความรักที่ทำให้เกิดได้ยากเป็นพรหมวิหารธรรมในคำแผ่เมตตาสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นจึงแผ่เมตตาไปทุกทิศทุกทางทิศรอบตัวทิศเบื้องบนทิศเบื้องล่างไม่มีละไว้แม้แต่ทิศเดียวนั่นหมายความว่าแม้แต่ในศัตรูที่คิดร้ายต่อเราเราก็ต้องมีเมตตาด้วยดังนั้นเมตตาก็คือความรักที่เสถียรนี้จึงเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเงื่อนไขก็คืออยากให้เขารักเราหรือว่ารักแบบเห็นแก่ตัวคือรักเขาเพื่อให้เขารักเราอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเมตตาจึงเป็นเมตตาธรรมที่เหมาะสำหรับผู้ที่จะฝึกจิตปฏิบัติธรรมเมื่อจะคิดเมื่อจะทำเมื่อจะพูดจึงต้องทำเมตตาธรรมไว้เป็นเบื้องหน้าหรือเรียกว่ามีเมตตาเป็นปุเรจาริกจึงจะเป็นภาวะที่เกิดความสงบสุขในผู้ที่มีความรักจะไม่เป็นความรักที่นำมาซึ่งความทุกข์นั่นเองความรักเช่นนี้จึงเป็นความรักที่มีความมั่นคงดีหมายถึงมั่นคงด้วยอำนาจของกุศลธรรมมั่นคงในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เสื่อมแต่เป็นความมั่นคงที่เมื่อมีความรักแล้วจะมีผลมีอานิสงส์เป็นความสุขไม่ใช่เป็นทุกข์ดังนั้นเมตตาจะอยู่ได้ดีอยู่ยั้งยืนยงดีก็ด้วยมีอุเบกขาธรรมคือความเข้าใจในธรรมเข้าใจเรื่องกรรมเรื่องผลกรรมคนที่มีความเข้าใจในเรื่องกรรมเรื่องผลกรรมจึงจะรักษาเมตตาธรรมเอาไว้ได้ผู้ที่ไม่มีความเข้าใจในเรื่องกรรมเรื่องผลกรรมก็ไม่สามารถที่จะรักษาเมตตาธรรมเอาไว้ได้ดังนั้นเนี่ยผู้ที่มีอุเบกขาธรรมคือคนที่เข้าใจในกรรมและผลกรรมนะมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยต้องเข้าใจในเรื่องกรรมให้ดี ดังนั้นเมื่อมีผู้ที่เราแผ่เมตตาไปถึงเขาอาจจะไม่ดีต่อเราอาจจะคิดร้ายต่อเราก็ตามเพราะมีการพิจารณาได้ด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจว่าเขาต้องตกไปในอำนาจของกรรมคือเขาต้องรับผลของกรรมคือในสิ่งที่เขาทำนั้นเขาต้องรับผลเรานั้นที่เป็นผู้แผ่เมตตานั้นอย่างไรเราก็ต้องมีเมตตาเพียงแต่ว่าเมื่อเราจะรักอย่างที่มีความเสถียรดีต้องมีการป้องกันภัยต้องมีการรักษาตนเหมือนกันไม่ให้มีภัยจากการที่คนก็ตามสัตว์ก็ตามมาทำร้ายเราคือหน้าที่ของคนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นก็ควรมีเมตตาธรรมแต่การป้องกันก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่แผ่เมตตาเหมือนกันนั่นเองเพราะเราจะอยู่ได้อย่างปลอดภัยดี ไม่ถูกคนที่เขาชังเราทำร้ายดังนั้นแล้วผู้ที่แผ่เมตตาธรรมผู้ที่มีเมตตาธรรมควรเข้าใจเรื่องกรรมและผลกรรมเข้าใจในสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเมื่อถูกกิเลสครอบงำแล้วเขาไม่เข้าใจความปรารถนาดีของเราก็มีถึงแม้ว่าเราจะดีต่อเขาแต่เขาอาจจะไม่ดีต่อเราเพราะเขาไม่ใช่คนดีไม่ใช่สัตว์ที่ดีดังนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องป้องกันรักษาตนให้ดีนั่นเองดังที่กล่าวมาแล้วเมตตาธรรมนั้นเป็นกุศลธรรมแล้วจึงสามารถนำมาภาวนา ภาวนาเมตตาธรรมก็จะทำให้ได้สมาธิดีสามารถได้ทำให้เกิดฌานถึงแม้ว่าจะเป็นฌานแค่เบื้องต้นก็ตามดังนั้นแล้วเมื่อเป็นกุศลธรรมคือเมตตาพระเจ้าตรัสว่าต้องทำให้เป็นปุเรจาริกในตอนแรกที่ได้กล่าวคือก่อนที่จะคิดที่จะทำและที่จะพูดก็ต้องวางเมตตาธรรมไว้เป็นเบื้องหน้านั่นเองแล้วจะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขจากการที่ได้มีความรักซึ่งเป็นความรักที่เสถียรนั่นเอง